ซื้อไปไหมทั้งนั้น
เออซื้อซ่อมมาเลยจ้ะ
โอเค แต่ว่าลง YouTube ดีนะพ่อหนึ่งนะครับบ่ได้ยิงเพจ
อืม
<laughs> บ่ได้ยิงเพจวันนี้ลูกค้าเบิ่งเฮาก็โทรมาซื้ออะไรอัตโนมัติเลย แต่ว่าส่งมาซ่อมนะครับ ส่วนส่วนมากสิรับจ้าง
พอเขาไปหาไปหาเครื่องที่ชำรุดมา เอามาซ่อมให้แม่นบ่
อ่าก็เครื่องที่หนึ่งครับเขาใส่เองก็มีครับบัดนี้ ซุมเครื่องมือสองนี่ ผมก็เลือกยี่ห้อเนาะครับยี่ห้อใดมอเตอร์มันดีนอกนั้นหัวสีผมผมเฮ็ดให้ดีได้ มอเตอร์มันดีผมก็เอามามาแปลงเอา ถ้าพอใส่บดไปเนี่ยก็ ค่อยๆเลื่อนไปนะครับ
อืม
เลื่อนไปทีละหน่อยมันก็ได้กินแบบแบบนั้นเลยครับ
อ๋อเลื่อนอยู่เหรอ
เฮาก็ต้องเลื่อนเนี่ยครับเพราะว่ามันรอบเก่ามันเตะคือเก่า
อ๋อจังหวะของแผ่นมันต้องอยู่ตำแหน่งตั้งเลื่อนออกไป
ก็คือ นะครับ เนี่ย อันนี้ถือว่าของเฮานี่กินเสมอเลยครับ
อืม
ก็คือสมมุติเนาะหม่องนี้มันบางเนาะครับมันสิขาดก่อนหมู่จังซี้ เฮาก็เลื่อนหม่องมันทำงานหนักปึ๊บเลื่อนไปเรื่อยครับ
อืม
ขยับ
โอ้บ่ฮู้เลยนะนี่
มันก็สิช่วยได้หลาย
นึกว่ามันตีแล้วหมุนก็สิ บริหารจัดการมันเอง